One, two, three, four.
Let's go now.
สวัสดีครับทุกคนครับเช้านี้นะครับผมขออยู่ที่ช่อง Flintzaghi Channel นะครับช่องของลูกชายนะครับเนื่องจากมีคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยอยู่นะครับสำหรับแฟนๆ Fernando Torres นะครับหลายคนถามว่าหลายคนสงสัยว่า Fernando Torres มาได้ยังไงนะเป็น Fernando Torres ร่าง Chelsea นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับถึงวิธีการได้รับมานะครับแล้วก็คุณสามารถทำได้หรือเปล่า อันนี้ผมเข้า ID ใหม่นะครับผมปั้น ID ใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมเข้ามาเล่นใหม่เริ่มต้นเลยนะครับก็จะมี teaser ใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ผมปั้น ID ใหม่ด้วยนะครับผมใน eFootball 2025 หรือว่าเวอร์ชัน 4.0 นะครับก็จะมี teaser ของเมสซี่แบบนี้ teaser ของ partner เนย์มาร์นะครับใส่เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับมีชุดเบลลิงแฮมด้วยนะเมื่อกี้นี้นะครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ID ญี่ปุ่นนะครับเราจะต้อง เลือกตอนสร้าง ID ใหม่เนี่ยเป็นญี่ปุ่นนะครับแล้วกิจกรรมมันก็จะต่างกับ ID อื่นๆนะครับ ID ไทยที่เราเล่นอยู่หรือ ID อื่นๆ ID นอกอะไรก็ตามนะครับผมจะแตกต่างกันไปนะครับ mission ภารกิจต่างทีบางทีนะครับผมอาจจะต่างกันไปนะครับ Match Pass Match Pass ไม่เคยเห็นต่างนะแต่บางที mission นะครับ mission มันจะมี Objective แบบเพิ่มเติมนะครับจาก ID อื่นๆนะครับผมและที่สำคัญครับผม Event นะครับบางทีก็มีแตกต่างเหมือนกันนะครับแต่ที่ต่างกันนะครับผมรอบนี้นะฮะก็คือใน eFootball Point เว้ย eFootball Point เนี่ยลองเข้ามาดูนะครับผมมันจะมีให้แลกแบบใช้แต้มแลกครับกดขวามือนะ item นะครับมีแต้มแลกใช้แบบกดรับฟรีเลยอ่ะกดรับฟรี25ทองเลยนะครับแต่จริงๆต้องผูกก่อนผูกโคนามิ ID ก่อน
A few moments later.
รับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปที่แอปเรากดดูอีกทีครับนี่ฮะรับกดรับอีกทีนึงนะ login นะครับผมแล้วก็รับกดรับเลยปุ๊บอีกทีนึงครับหลายขั้นตอนเหลือเกินแล้วเข้าไปดูในเกมได้หรือยังโอเคได้มาแล้วนะครับ25ทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นโอ้โห25ทองฟรีนะครับนี่ครับได้มาแล้ว
A few moments later.
ผมนั่งหาวิธีนานมากนะครับทุกคนกว่าจะได้ขอบคุณคุณอุด้วยนะครับที่ชี้แนะแนวทางนะครับผมคือมันอยู่ในนี้เว้ยมันต้องเข้าไปซื้อใน shop ของเว็บไซต์นะครับผมบน store ของโคนามินะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือจะต้องเป็น ID ญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับถึงจะรองรับนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่า ID ญี่ปุ่นซื้อได้ไหมนะเพราะมันจะขึ้นว่า100 เยนนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อได้ไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดซื้อได้เดี๋ยวจะไปลองใน ID อื่นที่ไม่ใช่ ID ญี่ปุ่นเดี๋ยวทำให้ดูนะว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับเห็นไหม Fernando Torres นะครับผม Starter Set 3นะครับแล้วก็มีทองด้วยนะครับผมเป็น shop ของญี่ปุ่นเนาะเนี่ยตามนี้นะผมจะลองซื้อนะครับดูว่าจะได้เปล่านะติดอะไรเปล่า
A few moments later.
บอกเลยว่าคือเหมือนเราต้องซื้อสินค้าด้วยบัตรเครดิตนะครับคือมันต้องใส่ข้อมูลจริงทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วผมจะลองดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่านะจะซื้อได้หรือเปล่านะ
A few moments later.
ขอ OTP หน่อยเร็วๆจะหมดเวลาแล้วมันบล็อกครับทุกคน มันบล็อกนะ เอาเป็นว่าผมสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้พยายามนั่งทำประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย <laughs> เสียเวลาทำคลิปอื่นด้วยนะแต่ตั้งใจเพราะคนอยากรู้ก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ Fernando Torres ร่าง Chelsea นะครับผมจะไม่มีขายที่ store ไทยหรือว่าในเกมปกตินะครับผมเงื่อนไขนะครับเท่าที่ผมลองก็คือต้องเป็น ID ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ต้องเป็น ID ญี่ปุ่นทั้งในเกมและในเว็บด้วยนะครับตอนที่สมัคร ID ใหม่เลยนะฮะแล้วก็ต้องเข้าไปซื้อใน store ของญี่ปุ่นนะครับวิธีการชำระเงินผ่านของเขานะครับซึ่งมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับต้องจ่ายเป็นสกุลเยนด้วยนะครับผมลองทำและมันสุดท้ายมันจะ error นะครับผมเหมือนจะไม่อนุญาตอะไรประมาณนี้นะฮะลองแล้วนะก็มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับเพียงแต่ว่ามันก็เป็นสายสะสมเนาะเพราะมันหาไม่ได้ใน ID ทั่วไปนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ก็แนะนำว่ารอร่างอื่นดีกว่านะครับหรือว่าก็รอร่างนี้เข้ามาเปิดขายนะครับเดี๋ยวอนาคตก็คงมีแหละนะร่าง Chelsea นะครับรอหน่อยฮะโดยเฉพาะร่างลิเวอร์พูลเล่นไปก่อนนะเล่นร่างลิเวอร์พูลไปก่อนเล่นร่างสเปนไปก่อนนะครับทุกคนนะถ้าเกิดอยากได้จริงๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับค่อนข้างซับซ้อนและวุ่นวายหน่อยนะครับผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำตอนนี้เกมเพิ่งอัปเดตมีตัวอื่นๆเยอะนะครับถ้าเกิดคุณชอบจริงๆเนี่ยมันก็ต้องอดใจอะนะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ต้องอดใจนะเขาไม่ได้ทำมาเพื่อจะให้เราเล่นเขาทำมาเพื่อเป็นกิจกรรมเป็นอีเวนต์ในประเทศของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับสุดท้ายผมก็ทำให้ไม่ได้นะครับเป็นตัวละครลับเป็นตัวละครปริศนาจริงนะครับผมเท่าที่ผมทำนะฮะณตอนนี้นะไปทำคลิปอื่นก่อนนะครับโอเคนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดติดตามช่อง flintzaghi Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ